ครับ หนึ่งเลยนะครับ ตัวที่เข้าเกียร์เขาจะอยู่ที่ด้านขวานะจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ อ่าแต่เราจะเรียกเป็น เข้าเกียร์นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ สังเกตลูกศรนะครับ ปัดขึ้นนะครับ จะเป็น R ถอยหลัง ปัดลงจะเป็น D นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสองขีดอ่าเป็นตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรุ่น เนต้า วี ทู นะครับ รุ่น Smart นะครับ ใครที่กำลัง จะออกตัวนี้หรือดูตัวนี้ไว้นะครับ ก็มาฟัง มาฟังได้เลยนะครับอ่ะ หน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ หน้าจอที่หน้าจอปัดใหม่นะครับ ก็จะมี บอก สถานะเปิดประตูนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ แบตเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ สามร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ ขนาด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ครับ กิโลวัตต์ อัตรานะครับ แล้วก็ ตัวขนาดคืออ่าตัว body รถนะครับ ยาวประมาณ สี่ เมตรนะครับ กว้างประมาณเมตรหก ความสูงประมาณเมตรห้านะครับ สูงจากพื้นนะครับ ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ อืม ไม่โดนลูกระนาดแน่นอน ตัวนี้มีอะไรอีก ตัวนี้มีระบบเข้ามามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ เรามีตัวกล่องเรดาร์นะครับ เป็น เอ ดี เอ เอส นะครับ เลเวล สอง นะครับ ตัวนี้มีอยู่เข้ามาในตัวนี้ในรุ่นนี้เลยนะครับ เลเวล สอง คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นระบบเหมือนช่วยเราขับขี่นะครับ เป็น เป็นผู้ช่วยของเราหนึ่ง หนึ่งท่านละกัน เปรียบเสมือนเป็น เป็นผู้ช่วยเรา อย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้าแบบ กำลังขับรถนานๆใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ย นะครับ เป็น เป็นผู้ช่วยของเราหนึ่ง หนึ่งท่านละกัน เปรียบเสมือนเป็น เป็นผู้ช่วยเรา อย่างเช่นในกรณีที่ลูกค้าแบบ กำลังขับรถ นานๆใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ย มีการเมื่อยล้านะครับ จากการขับขี่นะครับ แบบขับรถระยะแบบนานๆมากเลย พอลูกค้าจับพวงมาลัยระบบตัวนี้นะครับ ถ้าถนนนั้นมีเส้นนะครับ ย้ำก่อนนะว่ามีเส้นเส้นปะที่แบบว่าเป็นเส้นแบบชัดเจนนะครับ ตัวพวงมาลัยตัวระบบตัวนี้ครับ เอ ดี เอ เอส ตัวนี้เตือนออกนอกเลนเนี่ย มันจะบังคับพวงมาลัยให้กลับเข้าอยู่ในเลน อย่างเช่นแบบลูกค้าแบบอ่าพูดง่าย เหมือนวูบอะเหมือนแบบว่าหลับในแล้วกันครับ พอหลับในปุ๊บเราเราจับอยู่เนาะพอมัน เซเซใช่ไหมมันมีเส้นปุ๊บมันดึงกลับเข้ามาอ่านั่นแหละ ซึ่งมันมีอยู่ในรุ่นนี้ครับ บอกเลย อยู่ในรุ่น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ระบบตัว ตัวเนี้ย ผมว่า เป็นการช่วยช่วยได้ดีนะ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์เหมือนหลับในเนี่ยครับ คือผมขับอยู่เลน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โต สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผม เซลบัสสายเปย์นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถภายในคันนี้นะครับ เจ้า เนต้า วี ทู นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่โต สบายดีไหมครับ ชื่อเนต้า อืม ขอบคุณหัวใจครับพี่ อืม อ๋อ สบายดีครับ โอเคครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โต สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผม เซลบัสสายเปย์นะครับ วันนี้เราจะมาดูรถภายในคันนี้นะครับ เจ้า เนต้า วี ทู นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่โต สบายดีไหมครับ ชื่อเนต้า อืม ขอบคุณหัวใจครับพี่ อืม อ๋อ สบายดีครับ โอเคครับพี่ <laughs> อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะครับ มัลติมีเดีย ลองฟังเพลง อันนี้สัญญาณคลื่นมันจะไม่ค่อยมี ต้องเสียบสาย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่เจ้า เนต้า วี ทู นะครับ รุ่น Smart นะครับ ราคา สี่ห้าเก้า นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามีอะไรเด็ดๆมากนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ตัวที่เข้าเกียร์เขาจะอยู่ที่ด้านขวานะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะอยู่แล้ว ตัวนี้มันได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ทำให้การหยุดของของรถคันนี้ถือว่าแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของเราจะเป็นโมดูลนะ สิบสอง โมดูล ลูกค้าจะจะกังวลว่าเฮ้ยน้องแล้วถ้าเกิดแบตมันเสียมาจะทำยังไง คำถามเนี้ยผมเจอเยอะมากเลย ผมจะเอามาแชร์พี่ๆทุกท่านนะครับ คือแบตเตอรี่ของเราจะเป็นโมดูล โมดูลละหนึ่งลูก เราเรียกเราเรียกเป็นโมดูล รถคันนี้มีทั้งหมด สิบสอง โมดูลก็คือ สิบสอง ลูก โมดูลจะวางเป็นเป็นแพ็ค เป็นแพ็คเรียงกัน ลูกค้า อ่า พี่ๆจำลองเหมือนเหมือนถ่านแล้วกัน เวลาเราใส่ถ่าน ใส่ถ่านเนาะ กี่ก้อนอ่ะ อ่ะ ใส่ถ่านแปดก้อนแล้วกัน อ่ะ เป็นของเล่นอะไรก็แล้วแต่ ใส่ถ่านแปดก้อนอย่างเงี้ย ก้อน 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 ปุ๊บ ผมเคยนี่นะ จำลองเหมือนใส่ถ่าน แล้วพี่ๆเคยแบบว่า เฮ้ย ถ่านมันเหลือ ถ่านใหม่เหลือก้อนนึง อ่ะ โอเค เอาถ่านที่มัน